สวัสดีครับ กลับเข้าสู่เกม Seven Days to Die ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขสี่ที่เป็นสีแดงนั่นหมายถึงว่าวันนี้เจ้าพวกซอมบี้เนี่ยจะมาบุกบ้านเรานะครับ เอาสัญญาณเตือนแล้วอะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะต้องรีบเร่งมือแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย เจ้าซอมบี้เนี่ยจะมาบุกบ้านเราแล้วนะ บ้านเราที่ไหนแล้ว นี่เป็นบ้านซอมบี้ เออ แต่ว่าเราได้ยึดเป็นบ้านของเราแล้วนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสร้างกับดักล้อมรอบบ้านเลยนะ ซึ่งผมจะสร้างเจ้า spike trap อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างมาเยอะๆเลยเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยว craft ออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการวาง spike trap ล้อมรอบบ้านแล้วนะ แล้วก็ผมได้ทำการอุดรูรั่วรอบบ้านแล้วนะ ก็คือจะต้องไม่มีรูที่เจ้าซอมบี้เนี่ยจะสามารถเล็ดลอดเข้ามาได้เลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องใต้หลังคาเนาะ แบบเผื่อยามฉุกเฉินไง เออ แบบไม่ไหวแล้วอะซอมบี้มันทะลักเข้ามาอะไรเงี้ย เราก็จะปีนขึ้นบนหลังคาเลยนะ เออ เอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมวางกับดักหมดแล้วนะ แล้วก็รูรั่วต่างๆเนี่ยผมได้อุดหมดแล้วเนาะ โอเค ตรงนี้น่าจะปลอดภัย แล้วก็ตรงนี้ไม่มีหน้าต่างไม่มีรูเนาะ อ่ะ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะครบแล้วเนาะ กับดักน่าจะวางครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีรูรั่วต่างๆแล้ว เฮ้ย เสียงดนตรียังหลอนอ่ะ อ่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเจ้าซอมบี้มาบุกบ้านเราแล้วนะครับ เราจะต้องทำการปกป้องบ้านของเราให้ดีนะ คืออย่าให้เจ้าซอมบี้นะหลุดรอดเข้ามาได้เลย เพราะว่าในช่วงแรกเนี้ยเรายังออกไปสู้กับมันยังไม่ได้เนาะ อาวุธเราก็ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแอบอยู่ในบ้านนี้แหละนะ เองก็ลองมาดิ เฮ้ย เจ้าซอมบี้ พี่รออยู่เนี้ย อ่า เดี๋ยวเราจะต้องแทงเจ้าซอมบี้เนี่ยจากด้านในบ้านนี่แหละเนาะ เออ เพราะว่าตอนนี้ออกไปสู้ยังไม่ไหวนะ เออ อาวุธเรายังไม่มีไง อ่า เดี๋ยวเราใช้หอกเนี่ย แทงทะลุออกไปด้านนอกนี้เลยเนาะ อ่า นี่แทงโดน แทงโดนอะไรวะ เฮ้ย เออ แทงโดนเอว เออ เองคิดลึกไป เฮ้ย หลอด stamina เราโหลดโคตรช้าเลยอะครับคุณผู้ชม เออ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมซ่อมบ้านด้วยนะ เออ ถ้าเกิดมันทะลุเข้ามาได้นี่เราโดนเขมือบตายยังเขียดเลยนะ โอ้โห หลอด stamina ไม่ขึ้นเลยอะครับคุณผู้ชม เอ้ย จะไหวไหมเนี่ย บ้านก็จะพังแล้วเนี่ย คืนเป็นแบบนี้เราน่าจะไม่รอดนะคืนนี้ เราต้องโจมตีมันบ้างนะ ไม่น่าจะทันนะคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวผมจะต้องวาง spike trap แทนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากำแพงนี้น่าจะไม่ทนนะ เพราะว่า spike trap เนี่ยยังอยู่ครบเลยนะ เฮ้ย หรือว่ามันไม่ตี spike trap เราอะครับคุณผู้ชม เออเหมือนมันจะเปลี่ยนเป้าหมายเลยนะ เฮ้ย มันไม่ตี spike trap จริงด้วยอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยพี่รู้หลักแล้วเว้ยเฮ้ยเออเดี๋ยวพี่จะวาง spike trap เนี่ยแทนกำแพงบ้านเลย เออเอ็งตีมาดิเดี๋ยวรอกำแพงตรงนี้แตกเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะวาง spike trap แทนนะครับ เพราะว่าเหมือนมันจะไม่ทำลายกับดักเราเลยนะ อ่าเดี๋ยวรอกำแพงตรงนี้แตกนะแล้วเดี๋ยวเราจะวาง spike trap เข้าไปในรูตรงนี้เลยเนาะ ติดซอมบี้ไว้เฮ้ยอ่าโอเคเรียบร้อย อ่าโอเคก็คือมันไม่ทำลายกับดักเราเลยเนาะก็คืออาจจะมีพลังลดนิดหน่อยนะคือแบบมันเดินมาชนนะครับ ไม่เป็นไรเราซ่อมได้เออมันยังไม่พังไง อ่าโอเคแล้วก็แทงเนี่ยโหยเสยไปคางร่วงเลยไง แล้วเหมือนว่าเฮ้ย เอ็งต่อตัวขึ้นไปข้างบนเลยเหรอเฮ้ย เออเอ็งจะมาแทะหลังคาพี่แล้วเหรอ เออ เดี๋ยวรอตรงนี้พังก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะอุดรูเอ้าไอเวนเอ้ย เฮ้ยรูพังแล้วเอ้ยพี่ขอเวลานอกแป๊บเออ ตอนนี้เราก็ อ่าเราจะต้องทำการสร้าง spike trap แทนกำแพงแล้วเนาะ เพราะว่าเจ้าซอมบี้เนี้ยมันจะไม่ตีกับดักเลยนะเผลอๆมันน่าจะไม่ตีกับดักทุกชนิดเลยนะ พอวางปุ๊บมันเปลี่ยนเป้าหมายเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้พังหรือเปล่าอ่าจะต้องทำการซ่อมนะครับแต่ว่าเราไม่มีปูนเฮ้ยเวนเฮ้ย เฮ้ย เอ็งมาจากไหนเลยเฮ้ยเออล่วงมาจากหลังคาเหรอเฮ้ย สะดุ้งเลยเมื่อกี้ดุ้งเลยนะครับ เออตกตกลงมาจากหลังคาเพื่อนสอยตายเลยนะ เฮ้ยแล้วก็ตรงนี้มันแทะบ้านผมพังไปอ่าส่วนหนึ่งแล้วเนาะเออแล้วก็ตอนนี้เราได้ทำการเอากับดักเนี่ยมาวางดักมันแทนนะครับเออดูมันตะกายเดี๋ยวเออ มันเข้ามาไม่ได้เนาะ มันไม่ทำลายกับดักนะครับแต่ว่ามันพยายามจะเดินทะลุกับดักมาให้ได้เลยนะ แต่มันก็ไม่สามารถทะลุได้นะครับ ตอนนี้บางบางตัวนี่ก็ปีนขึ้นหลังคาเลยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำการวางกับดักตรงนี้ให้หมดเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ทำลายไง ถ้าเกิดเราวางกำแพงไว้เนี่ยมันทุบพังหมดอ่ะนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราสร้างกับดักมาเยอะๆเลยเนาะ เพราะว่าเจ้าซอมบี้เนี่ยมันจะหยุดตอนตีสี่นะครับตอนนี้มันอยู่ตอนตีสองละนะตีสองครึ่งละเหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่ง เอ้าเสียงเงียบแล้วอะครับคุณผู้ชม เออแล้วหน้าไม้มันใช้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เออต้องคราฟลูกดอกหน้าไม้มาใช่ไหม อ่าอันนี้ อันไหนวะ เฮ้ยผมก็มีนะลูกดอกหน้าไม้ นี่ไง เออเดี๋ยวเอามาลองยิงดูซิ อ่าเฮ้ย กระสุนมันก็ยังศูนย์นะครับคุณผู้ชม เออมันก็เป็นลูกดอกของหน้าไม้นะมันเป็นคอสโบตัวนี้ เอ้ยแล้วมันใช้ยังไงอ่ะหรือว่ามันต้องมีซองธนูอ่ะ เฮ้ยใช้ยากจังเลยเว้ยเฮ้ย ถ้าเองใช้ยากขนาดนี้เหรอก็ เองกลับไปอยู่ในคลังเลยไป เกินไปเองกลับไปอยู่ในคลังไป พี่ไม่ใช้ละ พี่ใช้หอกดีกว่านะ ยุ่งยากเกิน ว่าไงเพื่อนเอ็งมาทำอะไรข้างบ้านพี่เหรอเฮ้ยนี่ไงปิวไปดิ อย่ามาแหย่มบ้านพี่นะเว้ยเฮ้ย นี่ไงโดนหน้าผากไปดิไฟลุกเลยไปแล้ว อย่ามาใกล้พี่นะเว้ยเออพี่มีปืน พี่จะยิงหน้าไม่เขาให้เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้อึดเว้ยเฮ้ยเดี๋ยววิ่งก่อน แม่งโดนยิงเต็มๆมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ โคตรอึดอ่ะ ไหนลองยิงลูกปืนเอ้าไอเวนเลย เฮ้ยเอ็งยิงจ่อขนาดนี้ยังไม่โดนเลยเหรอเฮ้ยเออเอาไอเวน เอ็งทำไมมือยาวขนาดนี้วะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ล่วงไปดี เฮ้ยไอเวนไอ้โลกจะเติมลูกกระสุนไว้เฮ้ยไม่ได้กดพิมพ์ เออเอ็งจะไปพิมพ์คุยกับซอมบี้หรือไงเฮ้ย นี่ไง โอ้โหซอมบี้มันค่อนข้างอึดเลยนะเฮ้ยมัน drop ของด้วยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งอ้อมไปดูของกันเนาะว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันคืออะไรนะครับ เฮ้ยพี่ขอเก็บของก่อนพี่ขอเวลานอกแป๊บ อ่าโอเค เฮ้ยได้น้ำดื่มมาก็ยังดีเว้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวมันจุกกระสุนเนาะแล้วก็เดี๋ยวยิงหน้ามันนะครับ เพราะว่าจุดอ่อนของมันอยู่ที่หัวอุ้ยโดนสองตัวเลยเว้ยเฮ้ยล้มเลย นี่ไงแทงหน้าเข้าให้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  เฮ้ย เอ็งจะอึดไปไหนเลยเฮ้ยแทงสี่ห้าทีไม่เป็นไรเลยเว้ยเฮ้ย หรือว่าต้องแทงหัวมันนี่ไง มันค่อนข้างอึดเลยนะคือเราต้องเล็งหัวมันนะ เออแล้วก็ stamina ผมโหลดค่อนข้างช้าเลยอะ เอาปืนยิงหน้ามันดีกว่านะ ปืนน่าจะแรงกว่าเยอะเลยนะครับ มาดินี่ไงล้มไปดิ เออเอ้ยแต่ไม่ตายเว้ยเฮ้ย นี่ไงเอ้ยไอไอเวนไอ้นี่วิ่ง วิ่งเข้าหาพี่เลยเหรอวิ่งเข้าหาพี่เลยเหรอนี่ไงอย่ามานะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย stamina พี่หมดพี่ขอเวลาแป๊บ พี่รอเล่นนี่ไงหงายท้องไปดีไอตัวฟ้านี่อันตรายนะเออแบบเวลาแทงปุ๊บแล้วมันจะวิ่งเข้ามาตะปบเลยนะ แบบค่อนข้างเร็วเลยนะ แล้วก็ reload ค่อนข้างนานเลยนะหลอด stamina เนี่ย โอเคพี่ขอเวลาแป๊บพี่ขอไปตั้งหลักแป๊บ เออเองมาเยอะเกิน เหมือนมันจะมาสมทบเรื่อยๆเนาะนี่ไง ไอตัวฟ้าโคตรอึดเลยครับคุณผู้ชมดูดินี่ไงล้มไปดีเรียบร้อย พี่เหนื่อยแล้ววะเฮ้ย เออไม่หมดสักที เอานางพยาบาลละกันเฮ้ยพี่จะเอานางพยาบาลเองมาตบพี่ทำไมล่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อ่ะไอ้นี่อ่ะเออจะวิ่งมาหาพี่เหรอ ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้เวนเอ้ย หูดับเลยอะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน กินยาหายไหมเนี่ย เออน่าจะไม่เกี่ยวนะอันนี้น่าจะเป็นยาแก้เชื้อนะ เดี๋ยวขอ หาที่กว้างๆก่อนนะครับ เอาอีอ้วนนี่ละกันอีอ้วนหนูแทงเฉียวหู นี่ไงเมื่อกี้เพื่อนเองตบพี่หูดับเลยนี่ไงพี่ขอคืนละกันเอามีดแทงได้ไหมแทงแทงได้ไหมโอ้ยมีดนี่อ่ะโอ้ย เฮ้ย มีดโคตรเจ๋งอะครับแทงหัวขาดเลยอะ มามาดินางพยาเอ้าไอเวนเอ้ย เฮ้ยพี่ไม่เสี่ยงแล้วเว้ยเฮ้ยเออมีดมันแทงระยะใกล้อ่ะเออนี่ต้องดูหอกนี่เออแทงแบบระยะไกล เอาซะเหนื่อยเลยเฮ้ย กินแก้กระหายน้ำหน่อย เออค่อยยังชั่วหน่อย เอาเฮ้ย ทำไมตาลายอะครับคุณผู้ชม ติดเชื้อเหรอ เฮ้ย ทำไมอยู่ๆตาลายอะ เอ้าไอเวนนี่มันไม่ใช่น้ำนี่มันเบียร์ เฮ้ย ไอเวนซอมบี้เองกินเบียร์ด้วยเหรอเฮ้ย ทำพี่ตาลายเลยนี่เออพี่ลงไปนอนในหลุมได้ไหม เอาละครับภารกิจต่อไปของเราก็คือการฟาร์มนั่นเองเออเมื่อกี้เองบุกบ้านพี่ใช่ไหม ถึงเวลาพี่มาบุกบ้านเองแล้วเฮ้ย โอเคแล้วก็ในนี้จะมีอะไรเอ่ยกระป๋องเปล่าอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เอามาทำเป็นเศษเหล็กได้นะ อ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องสำรวจให้หมดเลยเนาะ มีอะไรอีกเอ่ยอ่าโอเค เอาเฮ้ย เสียงสู้กันที่ไหนเออเองมาดิพี่จะเป่าหัวเขาให้ เอาไดเป่าผมหัวซอมบี้เลยเอาปืนเนี่ยเป่าหัวมันเฮ้ยเวนเอ้ยเอาไดเป่าผมซอมบี้ได้ไง โอเคตอนนี้เราได้น้ำมาอีกสองขวดนะครับ อ่าตรงส่วนนี้มีอะไรอีก ไหม โอเคถ้าด้านล่างหมดแล้วเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปด้านบนเนาะ อ่าตรงนี้อะไรอ่ะอ่ะโอเคเก็บมาด้วยใครทิ้งไว้เนี่ยเฮ้ยกินอาหารเสร็จทิ้งกระป๋องเปล่าเลยเหรอเฮ้ยเออเอาไปย่อยเป็นเศษเหล็กได้เออแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไร อ่าเฮ้ย เฮ้ยมีอาหารแอบอยู่ในตู้เย็นเลยเฮ้ย ได้เป็นบลูเบอร์รี่มาหนึ่งลูกนะโอเคเอาไว้ไปทำอาหารนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นห้องนอนเฮ้ยมีเสื้อผ้าแอบด้วยเว้ยเฮ้ย อ่าอันนี้มีแว่นตาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นหมวกอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อเลยเนาะ อ่าในห้องนี้จะมีชั้นวางหนังสือ อ้าวเฮ้ย อันนี้เป็นชุดการเรียนรู้นี่ว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวผมกดเรียนเลยนะครับแล้วก็เฮ้ยช่องกระเป๋าเหมือนจะเต็มแล้วนะ เออเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ช่องกระเป๋าก่อนนะ เออตอนนี้มันหนักแล้วอะอะไรที่ไม่จำเป็นผมจะโยนทิ้งเลยนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นต่อเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำ เฮ้ย มีของด้วยเฮ้ยเออมีก้อนอื้อเหรอเอออันนี้จะเป็นน้ำฉี่นะครับน้ำฉี่เอามาทำเป็นกาวได้นะครับ อ่าโอ้ของผมเต็มอีกแล้วอะ เออมันเริ่มหนักแล้วอะครับคุณผู้ชม ผมจะต้องแบบทิ้งอะไรที่มันแบบไม่จำเป็นออกบ้างอะเนาะ อืมตอนนี้มันเหมือนจำเป็นหมดเลยอะโอเคเดี๋ยวผมเอาอาวุธมาไว้ตรงคีรัสเนาะอย่างน้อยมันก็จะมีช่องว่างอีกนิดนึงนะครับ อ่าเอาย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ มันก็ยังหนักอยู่ดีอะเฮ้ย เอ็งนี่ไม่เอาแบบถือกระสอบปุ๋ยมาขนเลยเหรอเฮ้ย ไหนๆก็จะมาโด้ของบ้านเขาแล้วอะเออเมื่อกี้เราไปฟาร์มมาเราได้เมล็ดพืชมาด้วยนะ ตอนนี้จะเป็นเม็ดฟักทองนะครับเดี๋ยวผมจะปลูกไว้ข้างๆบ้านนี้เลยเนาะเพราะว่าเม็ดฟักทองเนี้ยมันสามารถเอามาทำเป็นอาหารได้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมปลูกไว้ตรงแปลงผักตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราสามารถทำเป็นน้ำดื่มที่เป็นน้ำสะอาดได้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาฟืนใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำการจุดเตานะแล้วเราก็ดูสูตรในการคราฟอันนี้จะเป็นอาหารเนาะอันนี้จะเป็นพวกเคมีต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เอาไปทำเป็นพวก อ่า first aid เนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นกาวจะใช้พวกน้ำฉี่นะครับกับกระดูกนะครับ อ่าพอต้มเสร็จก็จะกลายเป็นกาวเนาะแล้วก็ในส่วนของยาอันนี้จะต้องอ่าทำการเรียนรู้ก่อนนะครับส่วนน้ำน้ำดื่ม ก็คือเอาน้ำฉี่เนี่ยมาต้มเป็นน้ำอ่าน้ำดื่มได้นะครับ แต่ก็ยังเป็นน้ำที่ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนาะแล้วก็อันนี้ยูค่า เออใช้ขวดเปล่ากับผลยูค่าสองผลนะครับซึ่งผมมีอยู่นะผลยูค่า เออแล้วก็ อันนี้ เออผมจะทำดื่มดีไหมเนี่ย น้ำมันแบบยังไม่ค่อยสะอาดไง เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องเอาอันนี้แหละเนาะผลยูค่าเนี่ยแหละมาทำนะเพราะว่ามันใช้แก้วเปล่ากับผลยูค่าสองผล อ่ะโอเคตอนนี้ผมเอาผลยูค่ามาจากคลังของผมแล้วเนาะก็คือผมมีอยู่สิบเอ็ดผลผมสามารถทำได้ห้าขวดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราทำการ คราฟมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเออเราจะได้ไปฟาร์มอีกยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็จะมีน้ำสะอาดดื่มแล้ว เออมันไม่ต้องใช้น้ำพวกน้ำสกปรกมาทำด้วยไง เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันต่อเลยเนาะก็คือเป้าหมายของเราก็คือบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เออแล้วก็ มันจะมีไอ้ตรงส่วนของชั้นใต้ดินด้วยเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจกันเลยเนาะเผื่อเราจะเจอปืนดีๆบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีปืนที่มันยิงได้แค่นัดเดียวนะเออแล้วมัน reload ค่อนข้างนานอ่ะเอ้าไอเวน เอ็งจะมาตบพี่เหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไงแทงหน้าเขาให้แทงหน้าเขาให้เอ้าไอเวน เฮ้ย ไอเวนเอ้ยอยู่ทางตันโอ้โหเลือดไหลเลย แบบจังหวะมันเบียดเราเข้าทางตันไงโอ้โห พี่จะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่ขอเวลานอกแป๊บได้ไหมเออ เวนเอ้ยเลือดไหลเดี๋ยวต้องห้ามเลือดก่อนนะ เอ้ยยาเพิ่มเลือดก็ไม่มีงานเข้าแล้วไง เฮ้ยเลือดพี่เหลือแค่ยี่สิบสี่พี่โดนตีอีกทีเดียวนี้ตายเลยนะเนี่ยตายยังเขียดเลย อย่างนี้ต้องขอยาเพื่อนแล้วเนาะเออตอนนี้เราไม่มีอ่ะอาหารเราก็ไม่มีนะมีแค่น้ำดื่ม เพราะว่าอาหารเนี่ยมันก็สามารถช่วยเพิ่มเลือดได้นิดหน่อยเนาะ อ่าตอนเนี้ยที่เราต้องการเลยก็คือพวก First Aid นะแล้วก็พวกยาที่มันเพิ่มเลือดได้นะ เดี๋ยวเราจะต้องขอเพื่อนก่อนแหละเนาะเพราะตอนนี้เรายังไม่มี อันนี้จะเป็น painkiller นะครับ เอออย่างน้อยก็เพิ่มเลือดได้อีกนิดหน่อยเนาะ เฮ้ยเกือบตายแล้วไหมล่ะเรา มายังไม่ทันอะไรจะตายอีกแล้ว เขาให้เอาชีวิตรอดเจ็ดวันนี่ยังไม่ถึงเจ็ดวันเลยนะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาทำการค้นหาไอ้ตรงเหมืองตรงนี้ต่อเลยเนาะ คือตอนนี้เราอยากได้เป็นที่มันเป็นปืนกลไง ปืนเนี้ยมันเวลาโหลดกระสุนอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างนานนะถ้าเกิดแบบเจอซอมบี้หลายๆตัวนี่เราไม่น่าจะทันอ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบน เฮ้ย ว่าไงเพื่อน เออเอ็งมาเดินผ่านตรงนี้ได้ไงยิงเรียบร้อยโดนเป้าล่วงไปดิ นัดเดียวตายเลยนะจอจอ เอ้ยแล้วตรงนี้ขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นยากจังเลยเฮ้ย อ่าโอเคโหเป็นศพเกลื่อนเลย เอ็งยิงเหรอเปล่าเพื่อนเรายิง เรานี่แบบได้แต่วิ่งหนีนะเหมือนซอมบี้มันจะจ้องแต่เราด้วยอ่ะ เวลาเดินไปไหนนี่มันตามแต่เราเลยนะ โอเคเดี๋ยวดูห้องนี้เฮ้ยว่าไงแม่สาวน้อยนี่ไง ยิงเต็มนะเอ้าอีเวนเอ็งมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนทั้งสองตัวเนี่ย เออเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลยนะ เออไอเวนเอ้า เฮ้ย ไอไอเวน เฮ้ยมันจ้องแต่ผมอ่ะ ไอเวนเอ้ย คนอื่นก็มีไม่มาทำร้ายมาทำร้ายแต่เราเนี่ยอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ย มันเป็นอะไรกับเราวะเนี่ย ตายอีกแล้วยังไม่ครบเจ็ดวันเลยเฮ้ย เออนี่เราตายครบจะครบเก้าชีวิตแล้วมั้งเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปเอาของก่อนเนาะ ก็คือตรงที่มันเป็นรูปกระเป๋า ตรงนั้นนะโอเคเดี๋ยวรีบวิ่งไปเอาเลย เฮ้ยมันเป็นอะไรกับเราเนี่ยมันจ้องแต่จะทำร้ายเรานะ เนื้อหอมเหรอเราอ่ะเออ จ้องแต่จะเขมือบ ดีนะมันไม่ไกลจากบ้านเรามากเนาะ วิ่งอีกแป๊บนึงอ่ะนะใกล้จะถึงละเออถ้าแบบอยู่ไกลๆนี่เราเรียบร้อยเลยนะ ต้องนั่งรถมาอย่างเดียวเลยอ่ะ ถ้าเกิดวิ่งนี่ขาลากเลยนะเฮ้ย โอเคเป้าหมายของเราอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับ อ่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะครับทางด้านซ้ายมือ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเฮ้ย น่าจะเป็นทางที่เป็น ทางลงชั้นใต้ดินเออตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวจะมีบันไดขึ้นนะครับ เอ้ยเอ็งอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะเว้ยเฮ้ยเออพี่ไม่มีอาวุธเลยอ่ะเอ็งมาพี่จะตายให้ดูเลยเออตายให้มันครบเก้าชีวิตเลย เออโอเคตอนนี้เราก็ได้ของคืนครบแล้วเนาะ เอออ้าวเฮ้ย แม่สาวน้อยเอ็งไปทำอะไรตรงนั้นเหรอเฮ้ย เออมาหาพี่นี่พี่มีของจะให้ด้วยอ่ะเออมาใกล้ๆนี้มามามา นี่ไงของที่พี่จะให้เต็มหน้าหน้าหงายไปดิ ไม่ตายด้วยเว้ยเฮ้ย นี่ไงแทงหน้าเอ้าไอ้เวน ตบพี่เหรอตบพี่เหรอ เออนี่ไงเรียบร้อยเออตัวตัวเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกเออ มาครับเดี๋ยวเรามาค้นบ้านหลังนี้ต่อเลยเนาะ เออหลังนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะน่าจะมีของอีกเยอะเลยอะนะครับ เออหรือว่าเอาเป็นบ้านก็ได้เลยนะเนี่ยเออหลังค่อนข้างใหญ่เลย อ่าโอเคอันนี้ได้เป็นไอ้หม้อต้มด้วยนะ เออแล้วก็อันนี้จะมีกาแฟ นะครับ เอ๊ะว่าไงนางพยาบาลเออโอเคล้มลงไปอันนี้โต๊ะมีอะไรมั่งอ่ะเฮ้ยมีค้อน เอ้าไอจะมาตลบหลังพี่เหรอนี่ไงหัวแตกไปดิ ค้อนค่อนข้างแรงเลยนะ ทุบทีเดียวหัวแตกเลยอ่ะเอ้ยทุบเต็มหลังเลยทุบเต็มหลังเลยน็อกไปดิ มาดิพี่จะทุบหน้าเข้าให้เรียบร้อย เฮ้ยจริงๆค้อนนี่แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย เราไม่ต้องใช้ปืนนะใช้ค้อนตีเอาแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงเนาะ แต่ว่าความแรงนี่ไว้ใจได้เลยนะทีเดียวหัวแตกเลย อ่าตรงนี้จะมีปูนโอเคเดี๋ยวผมจะขุดปูนออกไปให้หมดเลยนะ เพราะว่าพวกปูนทั้งหลายเนี่ยมันสามารถเอาไปอัปเกรดบ้านให้เป็นบ้านปูนได้ด้วยนะครับบ้านเราจะได้แข็งแรงยิ่งขึ้นไง เพราะว่าซอมบี้มันตีค่อนข้างแรงเลยนะ ตีแป๊บเดียวบ้านพังอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านปูนหรือว่าบ้านที่มันแบบอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ย เออ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะ ป้องกันได้นานขึ้น เฮ้ย แต่ว่าหลอด stamina นี่โหลดค่อนข้างนานเลยอะ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องเรียนไอ้ skill ที่มันเกี่ยวกับการทำฟาร์มเนาะ เกี่ยวกับการขุดอะไรอย่างเงี้ย นะ มันจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ อ่า ตรงนี้มีกระป๋องเปล่านะ แล้วก็มีอะไรอีก เฮ้ย เอ็งนี่ล่อตาพี่มากเลย เฮ้ย เอ็งต้องมีของแอบอยู่ข้างหลังด้วยแน่นอน นั่นไง เห็นไหม อืม แบบว่าในบ้านเนี่ยมันชอบมีของแอบตามหลังรูปภาพหรือว่าหลังสิ่งของอะไรเงี้ย เราก็ต้องค้นหาดีๆเนาะ อ่า เฮ้ย ว่าไงเพื่อน เออ ล้มไปดี โดนค้อนทุบหัว นี่ไง ทุบหน้าเขาให้ ทุบหน้าเขาให้ เฮ้ย เอ็งจะมาตามพี่ทำไมล่ะ เฮ้ย เออ เพื่อนพี่ก็มี เออ เอ็งลุมแต่พี่นี่ เดี๋ยวพี่ตายให้ดูเลย นี่ไง เอาไอ้เวรเลย เดี๋ยวหาทางหนีก่อน เอา ติดเพื่อนอีก ไอ้เวร เออ เรียบร้อยอีกแล้วอะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ถ้าเอ็งจ้องจะกินพี่ขนาดนี้ เอ็งกินศพพี่ไปเลย เออ พี่เลิกก็ได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันหน้านะครับ